ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัว Honda City Hatchback นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวแบบ World Premiere ครั้งแรกในโลก แล้วก็เป็นครั้งแรกของ Honda City นะครับ ที่ทำรูปแบบของรถ Hatchback เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูรายละเอียดของ Honda City Hatchback ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ Honda City Hatchback เข้ามาทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น S Plus ส่วนรุ่นถัดขึ้นไปก็คือรุ่น เอส วี และคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น อาร์ เอส นะครับที่ได้รับการตกแต่งสปอร์ตรอบคัน มาดูรายละเอียดการตกแต่งของในรุ่น อาร์ เอส สำหรับ Honda City Hatchback ในรุ่น อาร์ เอส นะครับมีการตกแต่งที่สปอร์ตเริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้านะครับหน้ากระจังก็จะเป็นสีดำมันแบบ gloss black นะครับรวมทั้งช่องดักลมหรือว่าตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงลายรังผึ้งทั้งหมดนะครับนี่ฮะลิ้นด้านล่างก็จะเป็นลิ้นในสไตล์ Kevlar นะครับที่ติดตั้งเข้ามาดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากขึ้น นอกจากนี้นะครับบริเวณไฟตัดหมอกดีไซน์สปอร์ตแล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างดุดันเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับรายละเอียดของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกด้านในนะครับดวงไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันครับ ชุดตกแต่งนะครับ ถ้าจะดูรายละเอียดก็จะเหมือนกับในรุ่นซีดานนะครับ เป็นการตกแต่งในสไตล์ อาร์ เอส ทั้งหมดหรือว่าเป็นการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตนั่นเองครับ สำหรับรายละเอียดด้านข้างตัวรถนะครับนี่ครับการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเข้ามาก็คือ ในชุดแต่ง อาร์ เอส นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำมันหรือว่า gloss black นะครับเช่นเดียวกับล้อแม็กนะครับล้อเป็นล้อลายก้านขนาด สิบหก นิ้วสี two-tone นะครับส่วนล้อในรุ่น เอส วี แล้วก็รุ่น S Plus ก็จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดของล้อเช่นกันครับนี่ครับรายละเอียดด้านหลังนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลาม ก็จะเป็นเสาอากาศที่ได้รับการตกแต่งแบบสีดำ gloss black เช่นกัน และก็รายละเอียดด้านท้ายของ Honda City Hatchback นะครับนี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับเป็นฝาเปิดแบบยกยกขึ้นนะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามจริงๆ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นเส้นนำแสงสองเส้นนะครับแล้วก็กรอบไฟท้ายเป็นสีแดงที่ค่อนข้างเข้มแล้วก็ดูสปอร์ตส่วนชุดตกแต่งกันชนด้านหลังก็จะดูแตกต่างจากในรุ่นซีดานค่อนข้างชัดเจน เป็นการตกแต่งดีไซน์ของกันชนที่ดูสปอร์ตขึ้นนะครับเรียกว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับสำหรับการตกแต่งในสไตล์แฮชแบ็กแบบนี้ครับ มีการตกแต่งบริเวณกันชนด้านหลังหรือว่าใต้กันชนนะครับที่เป็นสเกิร์ตในสไตล์สปอร์ตเข้ามา แล้วก็มีดิฟลาย Kevlar เข้ามานะครับรวมทั้งแผงรังผึ้งนะครับก็เรียกว่าให้อารมณ์สปอร์ตอย่างเต็มที่ครับ มาดูรายละเอียดด้านท้ายของ Honda City Hatchback คันนี้ครับ นี่ครับฝากระโปรงเปิดแบบยกขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดด้านท้ายมีไฟติดตั้งมาด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเปิดขึ้นมาก็จะมี ช่องเก็บของนะครับแล้วก็ ช่องเก็บยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะฮะด้านบนเปิดขึ้นมาก็จะเป็นช่องเก็บของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสามารถเก็บได้บริเวณด้านท้ายด้วยครับนี่ครับ นอกจากนี้นะครับด้านท้าย ที่มีการออกแบบ ให้สามารถปรับพับได้หลากหลายนะครับ Honda เรียกว่าที่นั่งแบบ Ultra Seat นะครับ มีการออกแบบแล้วก็สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบด้วยกันครับ รายละเอียดด้านท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะด้านท้ายในรุ่น Hatchback นะครับ City Hatchback สามารถปรับเบาะด้านท้ายได้อย่างราบเรียบนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะได้ถึง สี่ รูปแบบอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ ว่าเบาะรุ่นนี้สามารถปรับได้อย่างไรบ้างครับ
เบาะนั่งของ Honda City นะครับสามารถปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระจัดวางสัมภาระได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็จะเป็น Utility Mode นะครับ สามารถปรับพับเบาะด้านหลังนะครับ ทั้งสองด้านเพื่อจะพับให้ราบเรียบในการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น Long Mode นะครับ สามารถปรับพับเบาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระแนวยาวครับ ส่วนโหมดที่ สาม ก็จะเป็น Tall Mode นะครับ เป็นเบาะด้านหลังสามารถปรับพับขึ้นเพื่อจะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในแนวสูงครับ ส่วนโหมดที่ สี่ ก็จะเป็น Refresh Mode นะครับ เป็นเบาะด้านหน้าสามารถปรับพับเพื่อจะเชื่อมต่อกับเบาะด้านหลังทำให้เราสามารถนั่งยืดขาได้อย่างสะดวกสบายครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ Honda City Hatchback นะครับ จะเห็นได้ว่าการตกแต่งภายในของ Honda City Hatchback เน้นโทนสีดำที่ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ยังติดตั้งอุปกรณ์ที่ดูพรีเมียมขึ้นมากนะครับ เบาะนั่งจะเห็นได้ชัดว่าเบาะนั่งเป็นเบาะนั่งหนังกลับนะครับ หรือว่าเป็นแบบ Alcantara ผสมกับผ้านะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายแถบแดงที่หนาหรือว่ากว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังตกแต่งด้วยวัสดุนะครับ เดินด้ายแดงเพื่อจะให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้น ส่วนจอตรงกลางเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นจอที่จะสามารถรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับ จอตรงนี้นะครับก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Honda ที่เรียกว่า Honda Connect นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรา เพื่อจะเชื่อมต่อดูข้อมูลการขับขี่ต่างๆ หรือว่าเข้าไปสั่งงานการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดแอร์นะครับ หรือว่าการล็อกประตูนะครับ สามารถสั่งได้จากสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ก็ยังสามารถดูพฤติกรรมการขับขี่ของเราได้ด้วยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมลองเปิดดูนะครับ จอข้อมูลนะครับ จอเป็นหน้าจอสีขนาด แปด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อการทำงานได้อย่างหลากหลาย ส่วนถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ หรือว่าระบบปรับอากาศหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ แสดงการทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเร่งหรือว่าปรับระดับแรงลมแอร์ แล้วก็ปุ่มออโต้นะครับ แล้วก็ปุ่มที่จะควบคุมทิศทางของแรงลมแอร์ครับ ถัดลงไปด้านล่างก็จะมีทั้งช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ให้มาถึง สอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบแบบ power outlet อีก หนึ่ง ช่อง แล้วก็ยังมีช่องวางโทรศัพท์ได้ด้วยครับ
ขุมพลังของ Honda City Hatchback ในรุ่น อาร์ เอส นะครับ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร Double Overhead Camshaft วี เทค Turbo อัดกำลังเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ได้รวดเร็วแล้วก็โดดเด่นมากๆครับ ทำงานร่วมกับระบบจ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection นะครับ สามารถฉีดตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างโดยตรงครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่อง ซี วี ที ที่จะมีชุดปรับเปลี่ยนเกียร์ที่เป็น Paddle Shift ถึง เจ็ด จังหวะด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันครับ ในด้านสมรรถนะการขับขี่ของเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบบล็อกนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะได้เหนือกว่าเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เรียกว่าเทียบเท่าหรือว่าสามารถต่อกรกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ได้อย่างสบายๆครับ ในด้านของมิติตัวรถของ Honda City Hatchback นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร ส่วนความกว้างนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร และความสูงนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร และ ground clearance นะครับ หรือว่าความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรครับเมื่อเทียบกับ Honda City ในรุ่นซีดานนะครับ ก็จะมีระยะของตัวรถสั้นกว่า สองร้อยสี่ มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าความสูงนั้นสูงกว่า ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ส่วนน้ำหนักรวมของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมครับ และเมื่อเราลองดูสัดส่วนของ Honda City Hatchback เทียบกับ Honda Jazz ดูนะครับ ก็พบว่า Honda City ก็จะยาวกว่าถึง สามร้อยสิบสี่ มิลลิเมตรครับ ส่วนความกว้างนั้น Honda City Hatchback ก็จะกว้างกว่า ห้าสิบสาม มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงของตัวรถนะครับ Honda City จะเตี้ยกว่า สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ และระยะฐานล้อนะครับ ก็จะยาวกว่าถึง ห้าสิบเก้า มิลลิเมตรด้วยกันครับ ส่วน ground clearance หรือว่าระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับ ก็จะมีระยะ ground clearance ที่เท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรครับ